เฮ้ยทั้งที่เมื่อครู่ยังอยู่ตรงนี้ยายจึงหายไปรีบไปหามาให้เรา
พะยะค่ะฝ่าบาท
อะไร
เฮ้ย
เสด็จพ่อ
อะไร
เสด็จพ่อ ทำของสำคัญอะไรหายอย่างนั้นเหรอ
อะไรหายอ่ะ
เจ้ารู้ได้ยังไง
ฝ่าบาททรงตามหาหมากนี้ใช่หรือไม่
เอ้า
ท่านที่เมื่อครู่กระหม่อมกินไปแล้วแท้
เอ้า
หมากนี้ละ มาต่อ
นี่
เจ้ามาได้ยังไง
ตบหน้ารัชทายาทนะ ตบหน้าแรงอยู่นะ
พระองค์หมายความว่ายังไง ข้ามาอยู่ที่นี่แล้วจะอยู่ที่ไหนได้ล่ะ
โอ้ โอ้ สะใจอะสะใจกับอะไรแบบนี้ ย้อนภาพไปหน่อย please จ้าหลูมาช่วยใช่ไหม อยากจะกรี๊ดนะ